พ่อ หนูไม่อยากเรียนแล้วค่ะ
เอา ไม่อยากเรียน แล้วลูกจะไปทำอะไรล่ะลูก
หนูจะไปทำงานในเมือง เรียนแล้วจะได้เลยค่ะพ่อ
เอาก็ถ้าไม่มีการศึกษา ลูกจะเข้าสู่สังคมยังไง ไม่ว่าจะวิธีไหนนะ พ่อจะต้องส่งลูกเรียนให้จบให้ได้
ไม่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  ก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่อยากเรียนแล้วอะ ชีวิตของหนูหนูเป็นคนตัดสินใจเอง
ก็แล้วถ้าไม่มีการศึกษา ลูกจะมีอนาคตได้ยังไง
นั่นมันก็เป็นเรื่องของหนูไหมพ่อ พ่อไม่ต้องมายุ่ง
แล้วลูกจะเสียใจที่ไม่เชื่อฟังพ่อ
ก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่อยากเรียนอะชีวิตของหนูหนูเป็นคนตัดสินใจเอง
จบอะไรมา
จบม สาม ค่ะ
ขอโทษนะ บริษัทเรารับเฉพาะคนที่จบปริญญาตรีเท่านั้น
พี่นิด เดือนนี้ค่าใช้จ่ายเราติดลบแล้วนะ พี่ช่วยเราประหยัดประหยัดหน่อยได้ไหม
พี่จะกลับไปอยู่บ้านแล้วนะหอม
ฮะ อะไรนะ พี่จะกลับไปอยู่บ้านนอก แล้วพี่จะทำอะไรกินอ่ะ
รู้ไหม ว่าฉันเกลียดชีวิตแบบนี้มากแค่ไหน อยู่เป็นวันๆแบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้น
ฉันรู้ เราก็ต้องช่วยกันทำมาหากินไหมพี่ เราจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไง
ทำมาหากินเหรอ แล้วอย่างเธอไปทำอะไรได้ การศึกษาก็ไม่มี เรียนก็ไม่ได้เรียน เราเลิกกันเถอะหอม
ได้ นี่คุณ ฉันบอกคุณกี่ครั้งแล้วคะว่าใส่ถุงเท้าแล้วให้ไปใส่ในตะกร้า
เพราะฉันอยากทำแบบเนี้ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน ไอ้คนไร้การศึกษาเอ้ย ไปเอาน้ำฉันแก้วหนึ่งสิ
นี่คุณว่าใครไร้การศึกษา
คิดคณิตง่ายๆก็ยังทำไม่เป็น ไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร
แต่อย่างน้อยฉันก็จบม สามนะ
งั้นฉันออกโจทย์คณิตให้เธอข้อหนึ่ง ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดหก ได้เท่าไหร่
สาม
เดี๋ยวลูกจะเสียใจที่ไม่เชื่อฟังพ่อ
รู้ไหม ว่าฉันเกลียดชีวิตแบบนี้มากแค่ไหน แล้วยังเธอไปทำอะไรได้ การศึกษาก็ไม่มี
แต่อย่างน้อยฉันก็จบม สามนะ
ไอ้คนไร้การศึกษาเอ้ย
พ่อ
ลูกพ่อ
พ่อ หนูขอโทษนะคะ ต่อไปหนูจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้ว หนูจะเชื่อฟังคำพูดพ่อทุกอย่าง
ลูกพ่อ ไม่ว่าพ่อจะพูดล้านเหตุผลยังไงอ่ะ ก็สู้ลูกไปประสบด้วยตัวเองมาไม่ได้หรอก มันยังไม่สายเกินไปนะลูกนะ ที่ลูกจะเรียนรู้ ถ้าลูกไม่ไหวจริงๆอ่ะ เรากลับบ้านกันนะลูก บ้านเราอ่ะ ยังต้อนรับลูกเสมอ กลับบ้านกันลูกป่ะ ไป
Una vez más trato de entender por qué no estuvo que sucede.
ฉันสอบติดแล้ว ฉันสอบติดแล้ว เย้
Aún me cuesta comprender, pero al menos respóndeme. Puede ella amarte mejor que yo. Y odio decir que te extraño, pero lo hago a pesar de todo el daño. Y odio.